เป็นดาราสาวชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานนะคะสำหรับป๊อกปิยธิดา ซึ่งเราก็มักจะติดภาพลักษณ์สาวสวยเรียบร้อยพูดน้อยของเธอกันค่ะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดอีกมุมของเธอที่ต้องบอกเลยว่าฮามากๆ โดยเธอได้มานั่งร่วมพูดคุยสนุกๆในรายการกินแกล้มเหล้าที่มีบางช่วงบางตอนได้เล่าเหตุการณ์ตำรวจบุกห้อง หลังไปสังสรรค์กับเชฟป้อม โดยบอกว่าเคยไปบ้านลูกพี่ป้อมวัยประมาณ ยี่สิบ ขวดเปิดรอหายใจ เราเดินเข้าไปก็ได้รับคำสั่งว่าเปิดไว้หมดแล้วรับผิดชอบให้หมด เรานั่งเล่นกันคุยกันมีประมาณ สิบ คน ไม่ได้เปิดเพลงอะไร คุยกันเฉยๆ แต่สักพักเปิดประตูหันไป เจอตำรวจอยู่ในเครื่องแบบ เราก็หันไปฮะ ลูกชายเชฟป้อมก็ออกไปเคลียร์ หันมาเชฟป้อมหลับ เราก็ออกไปที่ระเบียงกลัวตำรวจจำหน้าได้ คิดว่าผนังห้องอาจจะบาง เพราะเป็นคอนโดข้างห้องอาจร้องเรียน แต่ก็ไม่ได้ร้องเรียนเฉยๆไง เขาเรียกตำรวจเลย เขาบอกพวกเราเสียงดัง ป๊อกปิยธิดากล่าวค่ะ